ดีครับก็อยู่กับผม mairider ในวันนี้เราจะมารีวิวไฟ มันเป็นไฟอะไรนะพี่เป็นไฟเสริมปะ
ไฟ sportlight ครับผม
sportlight เสริมนะฮะของ จากร้าน RB ตอนนี้ก็อยู่ร้าน TRC ละ ในราคา 350 บาท
test กำแพงนะครับ
test กับกำแพงนะฮะ เป็นไฟเสริม น่าจะใส่เกี่ยวกับรถพวกกู้ภัยหรือว่าจะเป็นรถขอทาง
สาย เป็นรถแบบสายแบบ
สายตรวจ
adventure ก็ได้ครับ touring ก็ได้
ตัวลิงก็ได้นะฮะ มาเรามาดูไฟกันนะ
ใช้สำหรับกลางคืนนะฮะ มีไฟวงแหวนนะครับ
ก็แบบแสบตากันเลยทีเดียว
นี่ครับ ดูจากหลอดไฟนะ
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
มีวงแหวนให้ด้วยนะครับ
มีแหวนแดงเป็นไฟแดงให้ด้วย สลับเป็นไฟเบรกหรือเปล่า
ใช้ได้หลายแบบครับ เอาติดรถกระบะรถยนต์ก็ได้นะครับ รถเก๋งก็ได้
อ๋อ เอาใส่บนในเขาเรียกว่าอะไรนะของบนรถยนต์ อันนี้เป็นไฟกระพริบ บอกเลยว่าจ้าตาแตก
สามารถเปิดพร้อมกันได้นะครับ ไฟวงแหวนกับไฟหน้า
แล้วแต่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการต่อสวิตช์แล้วกัน
ครับ อยู่ที่ช่างครับ
ในราคา 350 บาทนะฮะ แสบตามากตอนกลางคืน นะครับผม
มีให้เลือกหลายแบบครับ
หากสนใจติดต่อก็ติดต่อในเบอร์ใต้คลิปได้นะครับผม สวัสดีครับ